ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้อยู่ที่สนามบินเมืองดาลัดนะครับ ท่าอากาศยาน เลียนเครืองนะครับ ก็นี่มีขนมหลายอย่างมา ขายนะครับ ก็อันนี้มี ขนมเปี๊ยะนะครับไส้ทุเรียนนะครับ ก็คล้ายๆขนมเปี๊ยะเมืองไทย แต่ของเขาจะนิ่มกว่าและอร่อยกว่า แต่นี่ไม่ใช่ของดาลัดนะครับ อันนี้ทางภาคใต้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมี คล้ายๆกับ มันเบอรี่นะครับ ก็ ลูกหม่อนนะฮะลูกหม่อนแล้วก็ทำแบบ เป็นแห้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเคลือบน้ำตาล แล้วก็อันนี้เป็นวุ้นผลไม้นะครับ นี่เป็นวุ้นผลไม้นี่ของฝากดาลัดนะครับ พวกนี้ อันนี้ราคา 20,000 กว่า 20,000 กว่าแต่นี่ราคาในสนามบินนะ ต้องบอกก่อนว่าของมันก็จะอัพขึ้นมานะฮะ แล้วก็นี่มีพวกน้ำมันเบอรี่น้ำใบหม่อนนะครับ แล้วก็มีแยมนะฮะ แล้วก็อันนี้มีมันทอดนะครับ ควายลางนี้เป็นมันเทศนะครับ ไม่ใช่มันฝรั่ง แล้วก็นี่มีน้ำ นี่ครับ มีน้ำสับปะรดนะครับ น้ำใบหม่อน น้ำสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ น้ำสับปะรดน้ำสตรอเบอรี่ ตรงนี้ก็จะมี มันเทศนะครับ มันเทศเป็นแผ่น แล้วก็ทั้งมันทั้งกล้วยทั้งอะไรนี่ครับ เป็นแผ่น ฝรั่งเขาก็ชอบนะครับ อย่างนี้ อันนี้ 28,000 แต่ว่าจริงๆซื้อเนี่ยถูกกว่านี้นะครับ นี่ราคาขายแพคเกจจิ้งแล้วก็ขายในสนามบิน นี่ก็มีกาแฟนะครับ กาแฟนะครับ แล้วก็มี ที่กองเนี้ย เขาเรียกกาแฟฟีนนะฮะ แล้วก็มีกาแฟมีชานะฮะ นี้มีชานะครับ อันนี้จ่าอูหลงนะครับ ก็ ชาอูหลงนะครับ แล้วก็อันนี้จ่าอาร์ติโซ ก็คืออาร์ติโชกนะครับ จะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย พวกฝรั่งเศสชอบกินนะครับ กิน มากิน เอาไปผัดไปอะไรทำอะไรได้นะครับ อันนี้เขามาทำแห้งจะเอาเป็นชารสออกหวานๆนุ่มๆนะครับ
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam
ด้านนู้นก็เป็นชานะ ครับ
xin cáo lỗi cùng hành khách đáp máy bay đi
ก็มีของหลาก หลายนู้นก็มีขนม
thành phố Hồ Chí Minh trên chuyến bay
นะขนมด้านนู้นมี
VN1381
มะม่วงหิมพานต์มีอะไรต่ออะไร
vì lý do thời tiết xấu nên chuyến bay sẽ khởi hành trễ.
มี ไวน์มีอะไรนะครับ
Giờ khởi hành mới dự định là
มี
10 giờ 30 phút.
กระเป๋า นะฮะมี ตุ๊กตา มีอะไรพวกนี้
Quý khách cần sự giúp đỡ hay có yêu cầu gì, xin vui lòng liên hệ với nhân viên hàng không.
อันนี้ของฝาก แต่อันนี้ให้ ดูพวก ขนมอย่างนี้มากกว่าครับ เนี่ย
Tôi thành thật xin lỗi
นี่ก็ คล้ายๆถั่ว
và mong quý khách thông cảm.
ตัดนะครับ ถั่วตัด
Your attention please. Vietnam Airlines
อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์
requests to inform passengers that flight VN1
อันนี้ชา นี่ชาอาติโสเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ชา
681
อาติโส
departing for Ho Chi Minh City is delayed due to weather conditions.
นะครับมันจะ แห้งๆอย่างเงี้ย
We expect the estimated boarding time will be
ส่วนอันนี้
10:30. If you need any assistance, please contact our staff.
เป็นลูกอม
We do apologize for the inconvenience.
มะพร้าวก็ ลูกอมกล้วยครับกล้วยกับมะพร้าวนะครับ แล้วก็ อันนี้ลูกอมมะพร้าวทุเรียน นี่ก็ มีพวกขนมเชื่อมนะครับมันเชื่อมอะไรต่ออะไร นะฮะก็มาฝากกันครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้ลูกอมมะพร้าว แล้วก็นี่ช็อกโกแลตนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ